มี มันมีจังไหนเราเปิดเพลง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตำบักหุ่งครับ ช่องหวินบ้านโซงพาเลาะพี่น้อง พาพี่น้องมากินส้มตำอาหารเที่ยงพี่น้อง
ว้าว
นี่แหละ นี่ร้านเจ๊พร เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม นี่แหละเสื้อลายๆ ขาวเหลืองนี่แหละ
แต่
ไอ้เจ้าพร
มีผัก
เจ๊พรคือบ่หวัดดีแหละมื้อซุ
ฮะ กินนำกันเลยพี่น้องนะ ฮะ อ๋อ มาตั้งนานแล้วเกอะ เมื่อกี้ฝนตก
ปล่อยให้มันนอนนะ มันบ่นอนได้ มันสิเอาแผ่นศอกมันค้ำไว้ มันก็สินั่งทุกคน
มันบ่นอนนะ
นะ สิบเลย
ให้นั่ง
เออ
ลูกไปใช้บัดนี้ เจ้าแล้วบ่
ยัง เอาน่ะ
ให้นอนแล้วว่านั่ง นั่ง
กินกาแฟกะย่าน
ไม่เติม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
จวดครับ
จวดจาดฟาดบึ้ม จวดจาดฟาดบึ้ม จ้ำป่นป๊อกเป๊ะ
จ้ำคือจ้ำป่นปลาแดกก่อนบ่
จ้ำป่นปลาแดกก่อนเด้อ ผู้ใดเคยกินบ่ปลาแดกก่อน
ป่นแป๊ะ
เอาแม่นป่นหยังแน่ ป่นปลาแดกก่อน
แซ่บเลย ตะกี้ก็บ่เคยกินจักเทื่อ
ไผบ่เคยกินนั่นจะฟ้าวตายบ่
ไผบ่เคยกินจะฟ้าวตาย
เออ มากิน
ไอ้ปลาแดกก่อนคือบ่มาโต
ปลาแดกก่อนอยู่ในเฮือน
บัดนี้แนมเบิ่งหน้าผู้กินเบิ่งบัดนี้ สมบ่กับปลาแดกก่อน
โอ้ย คักแล้ว พ่อใหญ่อ้วนเนาะ พ่อใหญ่อ้วนได้คักแล้ว หน้าหายเลย แต่ว่าใจบ่หักปลาแดกกินเลย หน้าหายใจบ่ลา กินแล้วก็อายเลย
บ่เคยกินจักเทื่อ มาอยู่นี่ละกินปลาแดกก่อน
เออ บ่ได้เคยกินคือกัน
เทื่อแรกเลยบ่
นี่ล่ะจังว่าจะ
เทื่อแรกเลยบ่ ตั้งแต่เกิดมาเลย
แซ่บ
ก็พูดพากินทีแรก
บ่
แซ่บ
อย่าฟ้าวตายอยู่ติ
มันไผบ่ทันได้กินอย่าฟ้าวตาย ปลาแดกก่อน
นี่น้ำแข็งก่อน
เห็นว่ามันเหม็นนี่ครับ นอกมันก็แซ่บไปแล้วบ่
น้ำแข็งนี่เย็นสุกก่อนได้
มันเหม็นอยู่ แต่มันเหม็นบ่แห้งเลยนะนี่
มันเหม็นแน่ มันเหม็นอยู่ แต่เฮาตากนั่น บัดเฮามาเฮ็ดแล้วมันบ่เหม็น มันหอมๆ บัด
ในเฮือนน่ะเน้น จำอยู่บ่
ลองจำเบิ่ง
น้องปิ้งแล้ว ปิ้งจนสุกแล้ว
ปิ้งเขาเฮ็ดจนเรียบร้อยแล้ว
ดีแล้ว
ปิ้งอยู่สามเช้าพุ่น
แม่เตือนก็บ่มาว่ะ
มันไผสิไปกินดิบเนาะปลาแดกก่อน
แซ่บเด้อแต่บ่ฮู้
เว้าไปเรื่อยๆนะเจ้านะ
เอากะทิมาใส่
มันบ่มีผักกับ ตำใส่ใบหอมอย่างดี
เอาให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่ทางผู้ชมนั่น ปลาแดกก้อนบ่เคยเห็น
เอาจำเออน้องปลาแดกก้อน ยอดเลย นี่ปลาแดกก้อน ว้าว สับมาเรียบร้อยแล้ว
ตำแล้วเรียบร้อย
คือว่า
นัวอยู่บ่ เขาท่าอยู่แล้วบ่
ขาดยัง
เอาเติมก็มากินปลาแดกก่อนมันอยากเติม
บ่กินหยังเนาะ มื้อนั้นคุยเอาคุยเอา
ยาเบิด ยาเบิด
ยังอยู่เม็ดหนึ่ง
ก็ยังว่าแซ่บ ยังว่าปลาแดกก้อนเนี่ย กินกับข้าวเจ้าแฮงเบิดเท่านั้น
มื้อนั้นน่ะเพิ่นว่า
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตั้งแต่สมัยตะกี้เนาะ แต่ตอนนี้ไปสุดยอด
แซ่บเนาะ
ไปแล้วแซ่บ กินข้าวปลา
ตะกี้ว่ากินจักเทื่อก็ว่ามันเหม็นเพิ่นว่า อันนี้มันจะเหม็นบ่แฮงนี่ล่ะเพิ่นว่า มันหอมๆ เพิ่นว่า เพิ่นเอาเข้าคุยเอาคุยเอามื้อนั้นเนาะเพิ่น
มันบ่เหม็น เหม็นตั้งแต่เขาเฮ็ดมันเหม็นอยู่ ตอนอันเขาตากเขาหยังน่ะนะ มันเหม็นดีๆ บัดเอามาเฮ็ดจังซี่แล้วมันบ่เหม็น
ถ้าตากก็แดงอยู่บ่ เอามาเจียวน้ำหน่อยนึงเนาะ มันบ่เคยกิน
มันเฮ็ดบ่ได้ยากได้ปลาแดก
ตอนมันมาเฮ็ดแบบหล่อเหม็นเหม็นนะ เหม็นแฮง
มันเฮ็ดจังได๋
บ่อยากกินเลย
บ่เฮ็ดจังได๋ปลาแดก
เขาเอาไว้ให้มัน
เอามาปั่นบ่
มันเน่าซะก่อนน่ะนะ ปลาแดกให้มันตาย ปลามันตาย เขาก็เอาหมักไว้คืนนึง ยามเช้ามาเขาก็มาตาก ตากเป็นโตนะ เขามาฟัก ฟัก ฟัก ก็มาอบไว้
อบเนาะ
เขาก็มาอันนี้ไว้ห่อไว้นะ ห่อไว้ซะก่อน จังมื้อใหม่เขาก็มาตาก
ใส่ถุงห่อไว้
เขาก็มาปรุงหยัง ปรุงอันเกลือ ปรุงหยัง
ห่อไว้แล้วบัดนี้ก็มื้อหน้ามาเขาก็
ห่อไว้
คั่น
เขาก็ไปมา
คั่นมันก็เป็นก้อน
เออ มาเฮ็ดให้มันเป็นก้อน ไปตากให้มันแห้ง
เขาได้เอามาใกล้ได้เนี่ย มาแต่สำหวายเพิ่นได้เนี่ย ปลาแดกก้อน
นี่บ่ โอ้
มาแต่สำหวายเพิ่นเด้อ
บังไผ่เพิ่น
บังไผ่
ก้อนละ 10 บาทเพิ่นเด้อ
บังไผ่เพิ่นอยู่ไหนบ่
ไปโรงเรียน
บ่ใช่หรือเปล่า
อันปลาแดกก้อนมันแซ่บ แซ่บแซ่บมัน
นุ่งวินกิน
อยากให้แซ่บเอาอันปลาค่อ
เออ เยอะแล้ว
ปลาค่อ เอาปลาค่อนะมาเฮ็ด แซ่บดี
น่ากินสามสี่คน
แต่ว่า
เก็บเบิดเนาะ
อย่าเอาหัวมัน เอาแต่โตมัน
เผาสดแล้วจังเบิ่ง
มันก็เฮาหยิบบ่เบิดง่ายเด้ กองสดเอา
แนมเบิ่งหน้าเจ้า
มันนัว มันนัวดีอยู่เด้ล่ะตำบักหุ่ง
เจ้าเบิ่งมันสิมันแนมเบิ่งหา
แต่ดึงพร้อมได้ดึงพร้อมได้แบบนี้
นั่นสิติดใจอะไรนี่จำแล้วจำอีกเลย
เจ้าแล้วเจ้า
ต้องมีพักกินครับ
ป้าบ่ทันได้อะไรป้ากิน
สุดยอด
อยู่
แซ่บครับไม่เมื่อยสิเมื่อยใหม่จำโอ้ยเละเอียงอีก
นั่งเอ้ยนั่ง
แต่ใส่เสียงแล้ว
นี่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 หัวใจ
เพิ่นดึงข่อยข่อยไปเดี๋ยวหาเพิ่นไม่ได้เอาเพิ่นดิแหม
เมื่อนั้นเพิ่นไปชวนเฮาเป็นมาทำไม่แห้งเพิ่นเว้าโทษทำมันกลัวอยู่
เพิ่นมาวันเสาร์หน่อยเพิ่นว่า ชวนเอ้ยมากินข้าว
แค่บัตร เบิดพอดี
อิ่มแล้วหัวไปบ้านอิ่มกับม่วน
ครับเลยครับพอดี
กินนั่นแหละ
ก็แซ่บแหละคนกำลังบอกว่า ก็จ้าปลาดุ
แต่ว่าที่กินเอาเมิดตอนพอดีพอได้เล่ม
ตำได้กับบ่แซ่บอีกไหน
คันฟาดบึ้มเนาะหมิน
คันพี่ไอ้เติมไข่ตำ มื้อใดเพิ่นอยากอ่ะ
สดกินหัวได้พี่ ยาละมั่ง
พูดเพชรแห้งสดกินบ่เหลือ
สดกินหัวเลยพี่
มาคำเพิ่นว่าเอาจวดจวดเพิ่นว่า
มันแสบยังวะ
เฮาก็เอาจวดจวดให้ตัว มาลูกกินปลาแดกก้อนลูก
เออนี่ไง
เอิ้นว่า เอิ้นกินลาบกล้วยแค่ไม่กินปลาแดกก่อนโอ้ยมาเมื่อยมากินปลาแดกก่อนโอ้ย
เอาลูกบินแล้วแซ่บเด้
ขาอ่อนยวดยวดยวดเลย
เห็นเราบ่เห็นยังเหรอ
ฮะ
เออได้เห็ดเปลือกหน่อยๆได้เห็ดเปลือกหน่อย
น่ะ
ต้มแกงเห็ด
ใส่ล่ะ
กินแกงเห็ดปัวละอย่างเลย
มาได้แกงหนึง
เบิ่งเบิ่ง
เอ้ยพี่น้อง
เอาเลยกินแกงเห็ดปัวแกง
เนี่ยพี่น้องเราได้บัดนี้
เห็ดปวกเห็ดปวกทำไม
แกงใส่บอนเด้อ
ๆแกงใส่บอล
เห็ดปวกเห็ดปวก
ใส่บอลดีกว่า
มันหน่อยดิ
หรือเขาใส่บอนเด้อ
อืม
มันหน่อย มันหน่อย มันหน่อยก็เลยต้องใส่
ปวกพี่น้องเอ้ย
มันหลาย
เห็ดออกแซ่บๆ
ไทยบ่ออก
เห็ดปวกได้เห็ดปวกมานำ
นั่นเด้อ
จ้าจ้า
แนมเบิ่งข้างเมื่อขึ้นมาเป็นตะเปียกเลยเด้
เขากล้องบ่เว้ยมันสิเด่น
เราลงไปบอล
ว่า
เราเจอแกรกเลยเนี่ย
เด็กมิดนี่อยู่
ว่า จักสิดังจังได๋เอ้ย ใส่บาดนี้ ตายบ่
มื้อนั้นว่าสิซื้ออันเห็ดเผิ้งมาแกง มันบัดดอกใหญ่ ถ้าดอกน้อยก็เอาอยู่
ห่วย ไก่แหม
ก็ว่าเอาอยู่บ่เห็ด มันบัดดอกใหญ่
เห็ดเผิ้งมันดอกบานบ่ ดอกน้อยๆ
เออ ถ้าดอกน้อยๆ เอาอยู่ เพิ่นโทรมาเอาอยู่บ่เห็ด เพิ่นว่า เฮาไปเบิ่งมันเลยดอกใหญ่ เลยบ่เอา
ใส่อยู่น้ำยืน บ้านน้ำยืนบ่ ดอกเหลือง เห็ดปวกไฟ
เห็ดปวกไฟเพิ่นว่า งามๆ
เห็ดปวกไฟนะนี่
เออ เอาเหลืองๆ
เห็ดปวก
น่ะ
นี่ไงนะ
เห็ดปวกหยังนี่
ที่ไปทนก็มีได้
มันคือบ่สีแดงวะ
มันออกเหลืองๆ นี่ นี่ คล้ายๆ นี่ แต่ว่ามันหักบ่เหลืองแฮงคือจังซี่ดอก
ข้อยที่ไปเก็บมาสิ ไอ้อยู่หน้าข้อย
อย่าบอกน้ำหมู่เพิ่นเรียกบาง
เอาปากวินแจ๊ะ
คนนี้นี่
ไปขายใส่ได้
โอ้ย หนึ่งเสือขาดเลยพี่น้องเอ้ย บ่เอา เอามาคือสิจก สิจกจังได๋ จกไปข้างหลังอยู่บ่ บอก
เป็นทางอะไรมันบ่ถือ
เออ บัดนี้มาแก้เขาแก้ได้ก่อน แก้ใส่กล้องเลยบัดนี้
หนึ่งเสือผิดข้างพี่น้อง
เอาได้เงินเด้อกล่อง
พี่น้องยกอันนั้นให้ป้านะ
บ่ต้อง บ่ต้อง เดี๋ยวข้อยสิพุ่งทางนี้หรอก ข้อยจังสิไปทางพุ่น
แม่กล้อง กล้องมานำหลังเนาะ
นี่ก็
ข้อยจังว่าข้อยสังเกตเบิ่งอยู่ ข้อยว่านึกว่า
ตื่นใหม่บ่
บ่ ข้อยนึกว่ามันมีสองอันน่ะ
ถ้าอยู่บ่ไปแปรงฟันมาแม่ย่ำมื้อเช้า
นั่งทางไหนนะหนู
นั่ง นั่งนั้น
ว่าหายก็อีพ่อ หายก็อีพ่อแปรงฟันกำลังอารมณ์
ร้านใด ข้อยจะไปเผาร้านนี่ ก็แล้วนะ
เอ้ย กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋ากับเฮีย
โทรศัพท์
โอ้ย มันเข้านี่คือกัน อันจักพายมาแม่มันยังดอกกระเป๋านี่โทรศัพท์อยู่เฮือนผุนเพิ่นว่า
ไม่ใช่โทรศัพท์บ่
สิขายเขากระเป๋าอยู่อันละสาวใครสิเอา
โซเลกันพี่น้องเอ้ย
โฆษณาขายซะทีละนี่หันมาทีหลัง ถือบ่ว่าสิ
ปลาแดกก่อนเด้อพี่น้อง
โฆษณาปลาแดกก่อนอีก
น่าปลาแดกก่อนมาอีกแล้วพี่น้อง ของแซ่บอีสานบ้านเฮา นี่แหละอาหารเที่ยง ชมรม
อันนี้แซ่บ เอามาจ้างมาไปบ่ทันได้กินเนี่ยข้าวตาย
ดอกเพิ่นสินั่งใส่ล่ะ ข้อยนั่งหัน เจ้าสินั่งใส่
โอ้ย เขานั่งใส่ดอก เจ้าล่ะไปนั่งกิน เขากินแล้วแล้ว
อ่ะ เบิ่งเด้อ เขาเบิ่งเขาสิหัวอะไรนี่แพงนี่
ลูกค้าต้องมาก่อน แม่ค้านั่งใส่ก็ได้ เออ
ยื่นเอาแม่ค้า
อยู่ใส่ก็ได้ มีแต่ลูกค้าได้เบิดนี่ แม่ค้านี่
บ่าย 3 แล้ว
<laughs>
มันบ่แม่นข้อยกินซ่านะ
ซ่าก็ซ่าโลด ซ่าจนเลิกเรียนเลยตั๊ว
ไปอาทิตย์หนึ่ง ไปถอนมื้อนี้ล่ะ เอ้ย ถอน
บ่ได้ที่มันจ้าจอก
ตื่นเจ้าของ
หาอีกแล้ว ทำไปหมดแล้ว มีเบิดในถังแล้วเราทำในตู้เย็น ใส่อีก มันยามลุกใหญ่ไปจ้อยกระนุยเพิ่นว่า โอ้ย เต็มอาญะเพิ่นก็บ่ว่า
มีนะเด้อแคบหมูนั่น ให้ถามหาแคบหมูนั่น หอยนั่นน่ะ
มื้ออื่นได้ไหม
ครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องหวินบ้านโซงพาเลาะเด้อพี่น้องเด้อ ยายหนู บ๊ายบาย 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 ไปก่อนเด้อ อย่าแพง อย่าแพง ไปก่อน ไปก่อน บ๊ายบาย เออ
ยกมือขึ้นบ๊ายบายได้มีอย่างต่อ
<laughs>